ไปแล้วเหลืออีกห้าร้อย
เกือบจะเกินครึ่งแล้ว
เหลืออีกห้าร้อยยังไม่จริงเพราะว่าเยซูจะกลับมาอีกครั้งใน second coming เนี่ยเพราะเนี่ยเวลาใครศึกษาใครศึกษาเรื่องนี้จริงๆจังๆนะ
อืมวันกิยามะ
พี่จึงบอก atheist หลายคนว่าเวลาเวลา you จะบอกพระเจ้าไม่มีจริงไม่มีอะไรนะ you ไปศึกษาชีวิตของเยซู และดูซิว่า you เนี่ย จะต้านทานหลักฐานมันได้ยังไง เข้าใจไหม you จะต้านทานหลักฐานแบบนี้ได้ยังไง แม่งมีคนคนหนึ่งเกิดเบธเลเฮม เป็นพงศ์พันธุ์ของกษัตริย์ดาวิดอยู่เผ่ายูดาห์ ก่อนก่อนเกิดมีชายคนหนึ่งมาเกิดก่อน และตอนที่เกิดมาจะมีเสียงร้องไห้คร่ำครวญ และอะไรเนี้ยมันแบบมันเป๊ะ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 อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันแบบมันขนาดเนี้ยปุ๊บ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 อย่างเงี้ยมันโห มันเยอะมากอ่ะแปดร้อยข้ออ่ะอ่ะจูดี้แปดร้อยประการอ่ะ อยู่ไปดูมาแล้วกันแปดร้อยอ่ะ prophecy อ่ะแต่อันนี้อันนี้ต้องบอกกันนะแล้วแต่คนนับนะบางคนนับห้าร้อยบางคนนับสามร้อยไม่เท่ากันนะอันนี้แล้วแต่คนนับ แต่แต่เยอะอะเยอะ ยิ่งไปอ่านยาห้าสามเนี่ย
แปดแปดร้อยคำทำนายเนี่ยอืมอืมเป็นหลักฐาน ในส่วนใหญ่ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่อยู่ก็ก็อยู่อยู่ในทามุดไง เอ้ยอยู่ในไม่อยู่อยู่ในทานักยิ่งยิ่งอิสยาห์ห้าสามเนี่ย
อืม นะ
อิสยาห์ห้าสามเนี่ยต่อให้เป็นผู้ไม่เชื่อไปอ่านเนี่ย ยังไงแม่งก็เป็นเยซู อยู่อ่านยังไงก็เป็นเยซู เข้าใจปะอิสยาห์ห้าสามเนี่ยอยู่อ่านเนี่ยโอ้โหนี่มันเยซูนี่หว่าและอิสยาห์ห้าสามเนี่ยเขียนตอนไหนอิสยาห์ห้าสาม อิสยาห์ห้าสามเขียนก่อนพระเยซูมาอย่างน้อยหกร้อยปี แต่อิสยาห์ห้าสามนี่คือแม่งเยซูแง่ๆอยู่แล้ว อ่านยังไงก็เยซูอิสยาห์ห้าสาม เนี่ยเราเราอ่านให้ฟังก็ได้นะอ่ะอิสยาห์ห้าสาม อิสยาห์นี่คือคือคือ Old Testament นะ คืออยู่ในอยู่อยู่ในทานักนะ
อ่ะผม อิสยาห์เนี่ยก็คือการที่ผมจะเชื่อมเคด้าเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะพยากรณ์ถึงนบีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะพี่
อ่ะ แน่ทีเดียวท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเรา และหอบความเจ็บปวดของพวกเราไปกันนั้นพวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตีคือถูกพระเจ้าโบยตีและข่มใจแต่ท่านถูกแทงเพราะความเท็จของเราท่านบอบช้ำเพราะความผิดของเราการตีสอนตกบนท่านทำให้พวกเรานั้นมีสวัสดิภาพและท่านถูกเฆี่ยนตีทำร้ายการศึกษาเราทุกคนหลงทางเหมือนแกะต่างคนต่างหันทำทางของตนเองพระยาเวห์ทรงวางความผิดบาปของเราไว้บนตัวท่าน ท่านถูกบังคับ ถูกข่มใจถึงนั้นท่านก็ไม่ปีปากเหมือนลูกแกะถูกนำไปฆ่าและเหมือนแกะที่เป็นใบ้ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันเช่นใดท่านไม่ปีปากของท่านเช่นนั้นเลยท่านถูกนำตัวไป ด้วยการบังคับและการตัดสินให้คนยุคสมัยนั้นไม่มีใครเราคิดว่าท่านถูกตัดออกจากแผ่นดินเป็นคนนั้นท่านถูกตีเพราะการยกคนคนท่านของเจ้าเขาจัดหลุมศพของท่านไว้คนอาธรรมเนี่ยหลุมศพก็ก็ใช่ใช่ไหมเขาจัดท่านไว้กับเศรษฐีในความตายของท่านแม้ว่าท่านไม่ทำการกระทำใดๆแต่ก็ทำของท่านพระยาเวทรงเนี่ยอ่านเนี่ย อ่านไปทั้งทั้งบทเนี่ยทั้ง chapter เนี่ย มันจะเป็นใครได้วะเข้าใจปะ มันจะเป็นใครได้วะ มันมันมันยากอ่ะมันยากนี่แค่อิสยาห์ห้าสามนะ และมีข้ออื่นอีกมากมาย
แล้วแล้วพี่คิดว่ามันมีใครที่พยากรณ์ มีความใกล้เคียงกับพระเยซูมั้งไหม คิดว่า
ตอนนี้นะไม่มีตอนนี้นันเลยตอนนี้เยซูเป็น
นันเลยเหรอ
เป็นคนเดียวเลยตอนนี้นะเยซูเป็นคนเดียวเลยนะ เป็นคนเดียวที่ prophecy ทั้งทั้งร้อยหลายหลายร้อยข้อเนี่ย เล็งเห็นเนี่ยเวลาเวลาตัด choice เนี่ยตัด choice จะเล็งที่เยซูคนเดียวเลยนะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่ง
อ่ะผมอ่ะ
จอจอดี้จอดี้เอาไปเอาเอาไปถามได้นะเอาเอาไปเล่นได้
ผม อ่ะผมรู้แล้วว่าทำไมพี่ถึงเชื่อ เพราะว่ามันเป็นนอนนี่เอง
เป็นอะไรนะ
ก็เพราะว่ามันไม่มีคนที่ใกล้เคียงกับ คำพยากรณ์นี้เลย
ไม่มีไม่มีไม่มีใครไม่มีใครใกล้เคียงคำไม่มีเลยณตอนนี้นะไม่มีคนนี้เป็นคนเดียวเนี่ยไปอ่านเล่มนี้ได้นะเล่มนี้ เล่มนี้ดีมาก
ไง อืมนบีมูฮัมหมัดไง
นี่นี่ นี่เล่มนี้ดีมากไปอ่านนะเล่มนี้นี่ เอาไปเอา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 ไปเอาไป train ได้เล่มนี้ เขาตัด choice นะว่ามีคำทำนายกี่ข้อแล้วเขาตัด choice จนมันเหลือคนเดียวอะ ไม่มีใคร เหลือคนเดียว
อ่ะโอเค
บนโลกใบนี้นะ
คำถามคือนะพี่หนังสือเล่มเนี้ยบอกทุกคำทำนายที่เกิดขึ้นแล้วมีหลักฐานรองรับใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาไปเทรน
เยอะเยอะ เยอะ เยอะมีมีคำทำนายมีอะไรหลายอย่างเยอะแต่ว่าอาจอาจอาจจะไม่ครบนะแต่ว่าเยอะ
เดี๋ยวนะขอขอแคปรูป
หลายข้อ เนี่ยเล่มเนี้ยพี่อ่านแล้วโหดีทับทับใจ
อ่ะครับได้ได้ได้พูดชื่อตรงๆไหมว่าพระเยซู ทำนายถึงพระเยซู
ใช่ดิใช่
จริงเหรอ
ก็ ก็ต้องพูดถึงว่าอ่าเป็นเป็นเป็นพงพันธุ์เป็นลูกคนนั้นเป็นหลานเป็นลูกของดาวิดเป็นพงพันธุ์เผ่ายูดาห์เกิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นเขาก็ตัด choice ไงตัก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 ตัด
อ่า
choice ไปไง เฮ้ยเดี๋ยวจอร์ดี้เขาแต่งงานแล้วเขาแต่งงานออกัสนี้แล้วเขาต้องรับอิสลามก่อนอยู่แล้ว อืม เขาหนีไม่ได้หรอกเขาต้องเขาต้องตามใจเมียก่อน หนีไม่ได้หรอก
เอ้ยไม่ไม่ผมมีแนวทางของผมอยู่แล้วแหละคือผมไม่ได้ปฏิเสธผู้สร้างอยู่แล้วเออผมไม่เรียกว่าพระเจ้าแล้วกัน ผมเรียกว่า ผู้สร้างผมจะไม่เรียกว่าพระเจ้า คือถ้ามองจากภาพใหญ่เนี่ยผู้สร้างอะมีแน่ๆแหละ นะครับมีแน่ๆแต่แต่แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยให้น้ำหนักไปทางพระเจ้าที่อยู่ในโลก เพราะว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากการเขียนของมนุษย์
อืม
ใครจะกล้าผมถามหน่อยพี่ป๊อก เออเฮ้อใครจะกล้า
จุด จุดจุดที่จุดที่ทำให้พี่บายคริสเตียนจริงๆเลยนะคือคำทำนายอันนี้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 บอกเลยนะจุดที่พี่บาย
อ่าเนี่ยผมนี่นี่เนี่ยผมเดาถูกจริงๆด้วยผมรู้แล้วว่าความเชื่อพี่มาจากเพราะว่ามันนอนเนี่ยแหละ
จุดจุดที่ เพราะว่าเพราะเพราะว่าพี่เนี่ย เพราะว่าพี่เป็นเป็น เป็นเป็นนัก stat เนาะถูกป่ะ เวลาเราเห็นคำทำนายอ่ะแบบ
อืม
อ่ะสมมติไปหาหมอดูท่านหนึ่งหมอดูทำนายเราสิบเรื่องถูกไปเจ็ดเรื่องเงี้ย นี่ก็นี่คือถือว่าโอเคมากนะเข้าใจป่ะ แต่ไบเบิลเนี่ยเวลามันทำนายเนี่ย มันยังไม่มีผิดเลย ยังไม่มีผิดเลยนะยังไม่มีผิดเลยนะแต่แม้แต่ข้อเดียวนะยังไม่มีผิดแล้วมันทำนายกี่เรื่องทำนายแม่งเป็นร้อยเรื่อง ยังไม่มีผิด แล้ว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 ยูจะแบบ ไม่มีคัมภีร์ศาสนาอื่นนะพระไตรปิฎกมีทำนายอนาคตมีแต่ยังไม่เกิดขึ้นอันกุรอานทำนาย อันกุรอานทำทำทำนายกิยามะมีแต่ยังไม่เกิดขึ้นแต่คริสต์แต่ไบเบิลเนี่ย คัมภีร์ทานาคเนี่ยมันทำนายอนาคตเนาะเรื่องการมาของเปอร์เซียการมาของบาบิโลนการมาของกรีซเราไปดูคำทำนายนะในดาเนียลบทที่เก้าไปอ่านดูนะโอ้โห แม่งทำนาย ทำนายแบบ ทำนายแบบเวอร์เกินไปอ่ะมันแม่นเกินไปเข้าใจไหมมันแม่นเกินไปที่แบบ
คำทำนายถูกเขียนหลังพระเยซูตุยไหมพี่
ไม่ใช่สิ
อ่ะไม่ไม่ไม่หมายหมายหมายถึงว่ามันมีการเสริมเข้าไปไหมหลังจากพระเยซูตุยไปเนี่ย
คือคือ
มีการเสริมเข้าไม่มีเหรอ
ไม่มีสิเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เป็นนี่เป็น โอ ที นะนี่เป็น เอ็น ที เนาะคำทำนายอยู่ใน โอ ที ถูกไหม ถูกป่ะ
อ่าอยู่ในโอที
และเยซูและและและเยซูมาตรงนี้ถูกไหม ถูกป่ะและ เอ็น ที เนี่ยก็คือเขียนมาตหลังหลังเยซูคำทำนายอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วแล้วถามว่าเอ้ยไอเนี้ยมาเขียนที่หลังหรือเปล่าไม่ใช่เพราะเรามี Dead Sea Scroll Dead Sea Scroll คือสองร้อย บี ซี ก่อนเยซูมา เรามีหลักฐานตัวนี้
อ่าโอเคมีมีมีสำเนาที่เก่าที่สุดใช่ไหม
โอที เนี่ยเรามีหลักฐานสองร้อย เออเรามีสำเนา
อ่า
Dead Sea Scroll ก่อนเยซูมาสองร้อยปีดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้เขียนหลังเยซูนอนเขียนก่อนเยซูมาอย่างน้อยๆนะ สำเนานะสำเนาเนี่ยสองร้อยปี ดังนั้นเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยคำทำนายเยซูกว่าหลายร้อยข้อเนี่ยมันถูกเขียนก่อนเยซูมาอย่างน้อยๆนะสองร้อยปีและเยซูก็มา และเยซูเนี่ยมา fulfill คำทำนายตรงนี้ไปจำนวนหลายร้อยข้อ เข้าใจปะ
คำถามคือ
เนี่ยที่ ที่จึงแบบ
งี้พี่
เชี่ยมึงแบบ มันมันมันเวอร์เกินไปไงมันแบบ มันจึงพี่พี่จึงซื้อ
คำคำถามคือ ชาวยิวอ่ะทำไมไม่มานับถือไบเบิลเลยล่ะอย่างนั้นน่ะไม่มานับถือพระเยซูกันล่ะ
อ่าประประเด็นประเด็นเป็นคืนนี้ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ทำไมวะ
คำทำนายเยซูเนี่ยมันมีเป็นสองเส้น เส้นที่เยซู suffer ลำบาก เขาเรียกว่าเมสสิยาเบนโจเซฟ
อืม
และก็ช่วงแล้วก็เยซูที่เป็นที่เป็นที่เป็นกษัตริย์
ไอ้ตรงลำบากเนี่ยน่าจะโดนตีเยอะสุดละ
ที่เป็นกษัตริย์เขาเรียกว่าเบนเบนดาวิด เยซูเนี่ยมา fulfill เยซูมา fulfill ตรงนี้หมดเลย แต่เยซูเนี่ยไม่ได้ fulfill ตรงนี้เลย
อืมเข้าใจ
เยซูไม่ได้เป็นกษัตริย์ เยซูมา suffer และชาวคริสต์เนี่ยมองว่าเยซูเนี่ย มาทำตรงนี้หมดเลย ส่วนชาวคริสต์มองว่าไอ้ตรงเนี้ย มันคือ second coming มารอบสอง คริสเตียนเชื่อแบบนี้แต่ชาวยิวไม่คิดอย่างนั้นชาวยิวมองว่าเยซูเนี่ยไม่ได้ fulfill ตรงนี้ ดังนั้นเยซูเนี่ย ล้มเหลวเดี๋ยวพระเจ้าต้องส่งเมสสิยาอีกคนหนึ่งมาที่ fulfill สองตัวนี้เลย ชาวยิวคิดแบบนี้
อืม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 
นี่คือความแตกต่าง ดังนั้นชาวยิวเนี่ยที่เขาไม่เชื่อเยซูเพราะว่าเยซูเนี่ยไม่ได้ fulfill เบนดาวิด ไม่ได้ fulfill ตรงนี้ เขาจึงปฏิเสธเยซู
อ่า อืมอืมอืมครับ get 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 พี่อืม
เข้าใจไหมคำถามคำถามที่คำถามที่มากนั่นคือว่ามุสลิม มุสลิมบอกว่าเยซูเนี่ยอีซาเนี่ยเป็นอัลมาซี อัลมาซีอะใช่ไหม อีซาเนี่ยเป็นอัลมาซีคำถามคือว่าทำไมมุสลิมจึงมองว่าอีซาเป็นอัลมาซี อ่ะดูดูดีๆนะดูดีนะ อัลมาซีเนี่ยมันต้องมีสองเส้นเส้น suffer กับเส้นกับกับกับเส้นกษัตริย์คำถามคืออีซาเนี่ยไป fulfill เส้นไหน สำหรับมุสลิมนะ eater
อะ
อ่ะอีซานี่อีซานี่ suffer ไหม
ไม่
แล้วเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นกษัตริย์ไหม
ไม่ไม่
และอีซาเนี่ยไปเป็นเมสสิยาได้ยังไง
เออ
ในกรอบมุสลิมนะอีซาเป็นเมสสิยาได้ยังไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเวลามุสลิมบอกอีซาเป็นอัลมาซีเป็นเมสสิยาเนี่ย เป็นพี่ก็ถามว่าเป็นได้ยังไงวะ you ไม่เชื่อว่าอีซา suffer และ you ไม่เชื่อว่าอีซาเนี่ยเป็นกษัตริย์ด้วยซ้ำไปอีซาเป็นแค่คนเป็นนบีคนหนึ่งพอเป็นนบีคนหนึ่งเนี่ยเป็นรอซูลเนี่ย แต่ you เป็นอัลมาซีไม่ได้นะ แต่อัลกุรอานกลับบอกว่าอีซาเป็นอัลมาซี มันเลยคำถามว่าอัลมาซีของคุณแปลว่าอะไร
เขามองว่ามันบิดเบือน
คุณไม่
story ไปหรือเปล่าคือไม่ได้ผิดนะพี่แต่ว่ามันบิดเบือน story
คำถามเดิมอ่ะ สำหรับอิสลามเนี่ย อีซาเป็นอัลมาซีได้ยังไง อัลมาซีและอิสลามอัลมาซีคืออะไร อัลมาชีอะอัลมาชีอะมาชีอะแปลว่าผู้ถูกเจิม ถูกเจิมด้วยน้ำมัน อีซาเนี่ยไปถูกเจิมด้วยมันตอนไหนทำไมอีซาจึงเป็นอัลมาซีทำไมอีซาเป็นรอซูลนบีก็เป็นรอซูลแต่ทำไมอีซาพิเศษกว่าเป็นอัลมาซีด้วย อัลมาซีของอีซาเนี่ยมันพิเศษตรงไหนมันสำคัญตรงไหน ตรงเนี้ยมุสลิมไม่รู้ แต่ว่าในกรอบของยิวคริสต์เราเข้าใจว่าอัลมาซีคืออะไร แต่กรอบของมุสลิมอ่ะไม่รู้อัลมาซีคืออะไร เข้าใจพอยปะ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินคำนี้แหละพี่
อ้าวเอามาชีอักไงเอามาซีอ่ะไปเปิดดูสิเอามาเลย
เอออามาชีอาเนี่ยเคยได้ยินเนี่ยอามาซีผมก็กำลังคิด
เนี่ยเนี่ยก็ก็อีซาเนี่ยเป็นเอาเป็นอัลมาชีอักถูกปะล่ะ
อืม
อีซาเป็นอัลมาชีอักถูกอ่ะเดี๋ยวดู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 อยู่ในอัลกุรอานไหมเดี๋ยวก่อนนะ อีซา is อัลมาชีอัก อัลมาชี ต้อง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 พิมพ์ภาษาอังกฤษมันไม่งั้นมันไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่ใช่
If Isa is a Messiah Messiah in Quran เนี่ยเอามาเอาเอามาซีเนี่ยใช่จริงด้วยอยู่ในซูเราะห์สามอายะสี่สิบห้า
อืม
อ่าลองอ่านดูซูเราะห์สามอายะสี่สิบห้า O Mary indeed Allah give you good tidings of the word from him whose name will be Messiah
อืมอืมอืมก็ชัดเจนอันนี้ก็บอกว่าเป็นเมสสิยา
อืมเนี่ยซูเราะห์สามสี่ห้าแล้วก็มีเอ่อซูเราะห์สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันว่าไงพี่เหมือนเหมือนกันไหม
เนี่ย พี่เดี๋ยวนี้พี่ติดจอดี้นะใช้ Chat จี พี ที ตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะข้อมูลก็ง่ายดีนะ <laughs> ติดจอดี้มาใช้ ChatGPT
มันบอกแล้วมันไม่ผิดหรอพี่
ไม่ไม่อย่างที่บอกอะข้อมูลมันถูกแต่ยูใช้ยูต้องระวังบริบทไม่ไม่มีบทยูยูพังไม่ได้
เห็นไหม เออไอคิวคิวล่าผมไปดูแล้วแหละโอเคโอเคเข้าใจผมเข้าใจที่พี่อนัทพูดแล้วตอนแรกผมก็ยังไม่ไม่ชั่งใจหรอก
<laughs> อ่ะโอเคผมไปแล้วนะลูกศิษย์ผมมาแล้ว
อ่าโอเคขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียนมาแล้ว ครับ
เรื่องเนี้ยผมผมขอติดไว้นะผมจะ เอามาคุยเรื่องพยากรณ์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาไล่อันที่มันบงบง
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ลงลงอะไรพี่พี่ปอก เพจ เพจอะไร เออ ลงไปว่า
You done all homework?
ลงไปว่าอะไร
You you done all homework? I came in. Okay, I can.
อ่ะพี่ พี่ลงเนี่ยพี่ไม่ได้ตอบคำถามผมเนี่ยพี่จะลงจริงเหรอ <laughs> ถ้าลงอ่ะไปลงไปลง part พี่อนัท ถกกับผมอ่ะเอาได้ ถ้าผมลงไปลงพี่ถกกับผมเนี่ยพี่เสียหายนะพี่ไม่ได้ตอบคำถามผมจริงนะ
โอเคครับไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคโอเคโอเคพี่อนัทบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกท่าน โอเคโอเค
บ๊ายบาย
ผมเป็น